เด้อจ้ากินข้าวเด้อกับตำบักหุ่งยามเว้นตำบักหุ่งก็มีป่นปลาทูมีกากหมูก็มีไข่มะเขือยิงกาบก็มีอันหมากอันยังก็ละลืมซื้อวันหมากอีหยังหนอหมากสมหม้อ <laughs> ลืมซื้อหมากสมหม้อมาเลยจ้าแซ่บแซ่บเด้ตำเอาเองโอ้แซ่บป่นก็แซ่บอยู่ป่นปลาทูมื้อเช้ากินกับบักสมหม้อ
แซ่บเลยเด้อจ้าทุกคน
อันนั้นจ้ามิ้นมิ้นแซ่บบ่มิ้น
แซ่บ
แซ่บเนาะตำหุ่งตำเอาเอง
แม่น แซ่บ
อืมกินข้าวยังไงกันตำหุ่งเพิ่ม
แซ่บแต่ว่าเผ็ดไปนิดนึง
คืออยู่
แม่น
<laughs> เป็นนิดนึงอยู่เออนี่เนาะ
กินเหี้ย <laughs>
กินเนื้อจะนอนคือเขาไม่ไงหรอกมิ้น
จ้า
แซ่บตำหุ่งเอาตำเอามันแซ่บโดนโดนจังตำโดนโดนยังกินตำหุ่งมันแซ่บ น้องมิ้นบ่ไปโรงเรียน ก็เลยตำบักหุ่งกินกับหลาน มื้อใดน้องมิ้นไปโรงเรียนก็บ่ได้กิน หนูผู้ยอมบ่แซ่บ กิน กินคำใหญ่ๆล่ะ
จ้า
แซ่บไหม
แซ่บ
<laughs> น้องมิ้นก็แซ่บแซ่บอยู่ ยายตำยกโปจะแล่ได้ติน้องมิ้น
แม่นยกโป้เยย
สมว่ากินกับอัน ป่นก็แซ่บ เคยกินบ่จ้าสมว่ากับอันป่นนี่
<laughs>
กินหลายๆล่ะ
จ้า
เอ้าแซ่บไหม
แซ่บ
<laughs> หลานก็แซ่บแซ่บนะ
<laughs> อันมื้อลาบปูก็แซ่บแซ่บ
แซ่บกว่าซ้ำเฮากินสองคนล่ะน้องมิ้น
แม่น
อืมมีหมู่ก็หลายกะ ใครอยู่
อือฮึ
กินสองคนก็แซ่บซ้ำสองห้องสองคน